สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับช่องแม่เหนียงพารวย channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีความฝันจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังค่ะ ฝันว่า ฟ้าผ่าหมาตาย3ตัวอยู่ใต้กระท่อมค่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นฟ้าผ่า คิดว่าโดนวางยา พอดูดีๆถึงได้รู้ว่าหมาโดนฟ้าผ่าตายแล้วค่ะ พอมองไปที่บนกระท่อม ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ คิดว่าโดนฟ้าผ่าตายซะละมั้ง ก็เลยเรียก เขย่าตัวแรงๆ ผู้ชายคนนั้นก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ ตื่นขึ้นมา เขาไม่ได้ตายค่ะ แล้วก็ดีใจใหญ่เลย ที่เขาไม่ตาย ความฝันก็มีประมาณนี้ละค่ะ ฝันมาหลายวันแล้วแหละค่ะ ว่าจะลงก็ไม่ได้ลง คิดว่าจะลงดีไหมเนาะ ก็เลยตัดสินใจลงให้ค่ะ ฝันแบบนี้ท่านผู้ชมจะตีความหมายว่ายังไงบ้างคะ เป็นฝันของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 นะคะแต่ว่าแม่เหนียงตีความฝันเป็นเลขตัวนี้นะคะ ตีผู้ชาย5ไม่5ก็6นี่แหละค่ะ ส่วนหมาตาย3ตัว ก็หมาก็น่าจะ5หรืออะไร 3ก็3นั่นเลยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ต่อไปเป็นแนวทางเลขมักนะคะ แนวทางเลขมักนี่ก็เข้ามา2งวดติดแล้วนะคะ ที่ท่านผู้ชมจะว่าคุยไม่ได้คุยนะคะ อันนี้คืองวดวันที่ 16 เมษายน 66 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ งวดวันที่2 พฤษภาคม 66 นะคะ เข้าไปที่ตัวกลับนะคะ56นะคะเข้าอยู่นะคะ งวดนี้อาจจะให้หลายตัวหน่อยก็มีตัวกันด้วยนะคะ เลขมักงวดนี้ รู้สึกว่าจะหลายใจเหลือเกิน แต่ก็ยังมั่นคงนะคะ ถึงจะชอบหลายตัว นี้นะคะ ก็ยังมัก1แล้วก็7นะคะ เลขมักก็คือเลขชอบนะคะ เลขที่ชอบ ชอบใครชอบมันเนาะค่ะเลข บางคนก็ชอบ3ด้วยนะคะงวดนี้ จับคู่ได้แค่นี้นะคะประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมที่ อยากจะจับกับใส่กับตัวไหนตัวที่ท่านผู้ชมชอบก็จับใส่ได้เลยนะคะ นะคะ นะคะ มาดูกันอีกรอบนะคะ เลขความฝันนะคะ ท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าเลข ถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นแบบไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ตีความฝันไม่ค่อยจะเป็นหรอกค่ะ แต่ก็เป็นเลขมักนะคะ เลขมักเนาะค่ะเลขมักค่ะคือเลขชอบนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ งวดวันที่16พฤษภาคม66ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ